หายไปเยอะจังครับเนี่ย
โควิดครับ
ติดโควิดกันครึ่งแก๊งครับ
อะไรนะ
เอาไปด้วยกันเหรอ
807
ใช่
ใช่ครับ
ใช่ครับบางคนเป็นก็ยังยืนอยู่นี่อยู่ครับ
ขอบคุณนะ
898
ไปแล้ว
ไม่ต้อง
สวัสดีครับ
เดี๋ยวครับ
อ่ะเดี๋ยว
กินข้าวหม่ำๆกันด้วยนะฮะ
วันนั้น ได้คุยอะไรไปบ้างครับ
คุยกับคุณลุงหัวสีขาวเขาบอกว่าให้พวกหนูตอนแรกเขาบอกว่าให้พวกหนูเอาอาวุธหายกัน20ครับ
ฮะ 20
แล้วก็ว16ใช่ครับตอนแรกเขาบอกว่า 20ว 16
ว 16 อ่า
แล้วเหมือนกับว่าป๊าไปคุยมาอีกทีนึงแล้วป๊าบอก เอ้ยบ๊อบเพื่อนเจ บ๊อบเพื่อนเจไปคุยมาว่าเอา12ว16
แล้วไงต่อครับ
แค่นั้นเลยครับที่คุยกันไว้ แล้วก็เขามีอีกทางเรื่องหนึ่งก็คือหรือว่าจะพวกหนูจะตีดู แต่เขาก็จะเอาหายเรื่อยๆถ้าไม่รับข้อเสนอนี้แล้วก็อีกตัวเรื่องหนึ่งก็คือต้องจบโลคนในแก๊งสองคนนะครับ
อืมเลือกยังครับสองคนเป็นใครเลือกยัง
คุณลุงเขายังไม่ได้เลือกครับ
งั้นคุณเลือกกันเลยตอนเนี้ย
ไม่จบไม่ได้หรอกลุง
ทำไมหนูไม่ได้ยินเสียงใครเลยอะ
แล้วเหมือนกับว่าตอนหลังคุณลุงหัวขาวเขามีให้อีกตัวเลือกหนึ่งก็คือ
โอเค
ถ้าหนู ไม่รับข้อเสนอที่จะตัวลบอาวุธหรือว่าจบโลสองคน เขาจะจบโลป๊าป๊าค่ะ
อืม
หนูก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นก็ ยอมลบให้ก็ได้มันจะได้ไม่ต้องมีการจบโลเกิดขึ้นครับ
อืม แล้ว ลบไปยังครับยังใช่ไหม
ยังครับ
คุณลุงเขาพูดอยู่เหรอหนูไม่ได้ยินอ่ะหนูไม่ได้ยินอะไรเลย
ลองดีหูดูก่อนครับพี่
ให้บ้องหูให้ไหม
เอาคนไหนครับสองคนวันนี้ แล้วผู้ชายหรือผู้หญิง
หนูให้คนในแก๊งหนูจบไม่ได้หรอกครับลุง
อืม
หนูไม่ได้ยินแล้วอ่ะ ไม่ได้ยินอะไรเลยอ่ะ
ไอ้สองคนนี้ได้ไหมเนี่ย
ยังไงอ่ะ
ไม่ได้ครับ
จบผมก็ได้นะครับอันนี้
ไม่เอา
นามสกุลเดียวกับไอคอมอะ
อ่าแล้วอีกคนหนึ่งอ่ะ
ไม่เอาไม่เอาหนูไม่ให้ลุงจบลุงออกไปพักเดี๋ยวนี้เลย
เออผมก็ได้ครับ
ชื่ออะไรครับ
คุณนายครับ
อีกคนหนึ่งอ่ะ
เจฟครับ
หนูเองครับลุง
เอ้ยไม่ได้ยินอะไรเลย
ให้เขาตมใหม่ดูครับ
ไอพีไอพี ไอพีตม
ต้องส่งข้อความไป โอเค
อ่าเดี๋ยวรอเขาก็ได้
ไม่เอาไม่เอาเจไม่ให้จบหนูเองก็ได้ครับลุง
เจเจพีพี เขาอินโรดีนะครับ
เดี๋ยวรอพีพีก่อนก็ได้ จอดหน้าบ้านก่อนสิ เออดีชน
ไปต่อกันเถอะไม่เป็นไรหรอก เจคิดไว้อยู่แล้ว แต่เจเจกับพีมีพี่สาวอยู่สองคนครับ เป็นแฝดเหมือนกันเลย น่าจะโครโมโซมเดียวกัน แต่เจฝากพี่สาวมาหานะ
เดี๋ยวลองคุยก่อนก็ได้ครับ รอพีพีก่อน
มีกี่คนนะพฤษภามีโอ้
หนูพร้อมนะครับลุง
นั่งดีๆครับนั่งดีๆครับนั่งดีๆใส่กระโปรง
ถ้าสล็อตมีประมาณ40แล้วครับแต่ว่าตอนนี้ที่แบบ เขายังสามารถใช้ชีวิตอยู่แบบปกติได้ก็น่าจะประมาณ20
อาวุธครบทุกคนยังครับ
อาวุธครบครับ
ผ่านไปกี่เดือนแล้วครับพฤษภากับที่นี่
ถ้าอยู่ที่นี่ก็น่าจะประมาณ2 ปีครับ
อ่าฮะ
แต่พวกเขาบางคนมาไม่พร้อมกันไม่พร้อมกันครับคุณลุง
แล้ว อ่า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  แล้วตั้งแต่มาอยู่ที่เนี่ย รู้สึกยังไงบ้างครับ
หนูก็รู้สึกผูกพันกับทุกๆคนนะ ทุกๆคนที่หนูรู้จักก็ผูกพันครับมากๆ
อ่าฮะ เลยคนหนึ่งอะครับ
ฮะ
ลุงถามว่าอยู่ที่นี่แล้วรู้สึกยังไงบ้าง
สนุกครับ ไม่มีที่ไหนทำให้น้องพีพีสนุกได้เท่าที่นี่เลยแถมคนก็ใจดีทุกคนน่ารักกับพีหมด
ผมครับ
เป็นใครน่ะ
ไม่น่ารักกับแกวันนี้แหละไอพี่
ทำไมอ่ะ
พร้อมโดนตบโลหรือยัง
ไม่เอาไม่จบ
ถ้าเราไม่ยอมคนในแก๊งเราต้องโดนนะ
มันไม่มีทางอื่นแล้วเหรอ
ใช่
ทำไมอ่ะ
ไม่ได้หรอกเรามีพี่สาวอยู่สองคนไง
ทำไมอ่ะ
เนี่ยก็ไม่ต้อง
24 ปี
เราสองคนก็ไม่ต้องไปไงให้คนอื่นไปแทน
อืม
ไม่เอาครับลุง
ทำไมอ่ะ
หนูได้หนูไม่ค่อยมีประโยชน์อยู่แล้วงานการพวกหนูก็ไม่ทำ
อืม เจ
<laughs>
อืม
อย่าเลยครับอย่าเลย
หนูให้คนในแก๊งหนูไปไม่ได้หรอกลุงหนูไม่อยากให้เขาโดนจบอ่ะทุกคนเขาก็สำคัญกับพวกหนู
ทำไม ทำไม
หนูคิดว่าหนูยอมไปเองดีกว่าให้คนในแก๊งหายไปแล้วหนูต้องมานั่งรู้สึก แบบนี้กับทุกๆวันอ่ะ ถ้าพวกหนูเป็นคนหายไปเองหนูก็คงไม่ต้องคิดอะไร
อ้าวแล้วคนที่อยู่อะครับ
ก็ไม่มีใครตายไม่ได้หรอครับ
ถ้าไม่อยากให้คนตายลองเสนอมา ได้ไหมครับ
คุณลุงอยากได้อะไรอ่ะ
คิด ถ้ากับพฤษภาเนี่ย เราไม่เคยมีปัญหากันด้วยก็ไม่รู้ว่าอยากได้อะไรกับพฤษภา
นั่นนะสิ
ก็ลองเสนอมาดูครับ
อืม อืม เจว่าไงพี่คิดไม่ออก
จุด
ประชุมแก๊งก็ได้ครับประชุมแก๊งก่อนก็ได้อะ
แต่ไม่อยากตาย
ไปคุยข้างหลังก็ได้ครับ
งั้นเป็นลบอาวุธเหมือนที่คุยไว้เหมือนเดิมได้ไหมครับ
อาวุธลบอาวุธเลยเหรอ
ก็
เหมือนคุณลุง
มีลบอาวุธด้วยเหรอ
ใช่ครับที่คุณลุงเขาให้เลือกครับไม่ลบอาวุธก็จบโลครับพี่
ไม่จบไม่จบ
ลบอาวุธ
จบโลก
ลบอาวุธกี่ชิ้น
ก็12ชิ้นครับแล้วก็วอ 16อัน
12 ชิ้นวอ16 ชิ้นครับ
12ชิ้นวอ16
ใช่ครับ
ครับ
ครับผม
โอ้โห
แล้วต้องให้ลุงเขามาเลือกอาวุธเองนะครับ
มันต้องเป็นสองทางเรื่องนี้เท่านั้นนะคะคุณลุงไม่งั้นเขาจะจบโลกป๊าป๊าเอ้ยเพื่อนบ๊อบ
ลองคุยคนกันในแก๊งก่อนไหม
สิของมันของนอกกายไม่ตายก็หาใหม่ได้
ในแก๊งก็ตัดสินใจกันแล้วครับพี่เรื่องลบอาวุธครับ
ผมให้คุณคิดข้อเสนอใหม่เนี่ยคุณจะเอาไหม ถ้าคุณไม่เอาไม่เป็นไรผมยินดีให้คุณลบอาวุธหรือว่าให้คุณจบโลได้นะ
เอา เอา
เอาครับพี่แต่ขอเวลาคุยกันสักครู่ได้ไหมครับ
ได้ครับเชิญ
ขอบคุณครับสักครู่นะครับ
น้องฮีร้องเพลงให้ฟังระหว่างรอไหมฮะ
ไปคุยกับเพื่อนนู่นครับเราอะ
ครับ
อ๋อคุณลุงดุจัง
เหรือก็ทำตัวให้เป็นประโยชน์ไงก็เราบอกว่าเรา
หนูทำอยู่
ไม่มีประโยชน์ไม่ใช่เหรอเนี่ยก็ทำตัวให้เป็นประโยชน์นี่ไง
ไม่ใช่หนูมีประโยชน์สุดๆเนี่ยหนูกำลังพยายามสร้างความบันเทิงก่อนที่คุณลุงจะหนีไปไง
สวัสดีค่ะแจ็คกี้ก้าวฮาร์ดครับ
ผมพยายามไม่เจ้าแล้วครับคุณลุง
นู่นเพื่อนอยู่นู่นนะเพื่อนอยู่นู่นเพื่อนอยู่
พยายามเข้มแข็ง
รู้แล้ว
นู่น
<laughs> กำลังเดิน
เอาให้หนูฟังได้ไหมอ่ะ
ได้เดี๋ยวครับทำไมจะไม่ได้อะเรื่องของในแก๊ง เหมือนมันรู้ว่ามีคนอยู่นะไอ้เหี้ยรถบรรทุกไปแก
<laughs>
บีบแตรซะไอ้สัตว์
รออะไร เฮ้ยพ่อพี่จุก
มีใครไปขอเปล่าพี่ ขอเสียงแต่
เฮ้ยท่าใหม่เหรอ เฮ้ยท่าใหม่ พี่จุก
อะไรเฮียมันมาตั้งนานแล้ว
<laughs> ท่าอะไรวะเนี่ย
วันนี้อาเธอร์พาน้องมาตัดขนใช่ไหมครับ
ตัดให้เลยครับผมตัวนี้อาจจะกัดหน่อยนะครับ ฟันเหลืองหน่อยตัวนี้
เอาแบบสั้นหรือแบบ ซอยบางๆครับ
เอาแบบเหลืองครับ
เหลืองเหมือน
ฟันของเขาเนี่ยครับ
ซักมา7 ปีขอเสื้อใหม่1 ตัวฮะ
เสื้อใหม่เหี้ยอะไรกูยังไม่ทำเลยเฉย
อยู่นิ่งๆนะหนูเดี๋ยว
สัตว์ มึงกลับไป TC นู่นไอ้เหี้ยไป
เจ้านายจะกลัวกิน
ไปเดี๋ยวกูกระทืบแม่งใหม่ด้วยไอ้เหี้ย TC เนี่ยรอบเนี้ยไม่มีแก๊งช่วยมึงละเดี๋ยวมึงโดนกู แค่นั้นแหละ ทุยไอ้เหี้ยกระจอก
ตัวนี้ตอบกลับได้นะ
อ่าตอบยังไงเขาจะตอบไง
เฮ้ยจีโจ้
ไอ้กบฏ
จีโจ้ จีโจ้
ไปหนึ่ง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 
ไอ้เด็กเดิน TC
จีโจ้
ไอ้เหี้ยอยู่ตำรวจเป็นผู้กองเฉย
จีโจ้ ลองเรียกดูดิจีโจ้
จีโจ้
เป็นผู้กองเฉยไอ้เหี้ยอยู่ TC ไปขี้ข้า
จีโจ้
ทุเรศ
จีโจ้เจเจ จีโจ้ จีโจ้
วันนี้มันกล้าจกปูนได้ไงวะเนี่ย
กูบอกแล้วเราคุมไม่หมดหรอก
นี่พี่แล้วก็ไปคุมตามหน้าคุกเนี่ย
มันอยู่กัน24อ่ะมันก็ผัดเวรกันเรื่อยๆอ่ะ
เนี่ยพี่เราก็ไปดักรอหน้าคุกอะแล้วก็บอกจบไหมวะ
พี่
เงินเหรอเท่าไหร่อ่ะ
15 ล้านครับ
15 ล้านเองเหรอ
แต่
มีเรื่องของเงินครับแล้วก็เรื่องของ การหาของให้
อืมอืม
เพราะว่าเท่าที่ฟังมาจากที่คุณลุงเขาคนนั้นเขาคุยกับทางทีซี เคน่าจะมีคนที่อาวุธหายเยอะอยู่ครับ
อ๋อไม่ต้องสนใจครับเรื่องอาวุธเดี๋ยวผมขึ้นกันได้ไม่ต้องสนใจเรื่องนั้นเลยไม่ต้องโฟกัสเลย ส่วนเรื่องที่เสนอเงินมา15 ล้านเนี่ย น่าสนใจ แต่น้อยไป
เท่าไหร่ฮะ
เติมศูนย์หลังเลขห้าครับ
ตามสูตรหลังเลขห้า
150เหรอครับ
150 ล้านเลยเหรอพี่ อ๋อ
คือถ้าอันเนี้ยมาเนี่ยถ้าเสนอนี้มาปุ๊บเนี่ยคือเราไม่ต้องคุยกันต่อเลยเรากลับเลย ทุกอย่างของเราก็คือจบ
ระยะเวลาเท่าไหร่ครับลุง
แต่พูดเล่นครับไม่เอาหรอกเงินอะ
เอ้าโหอุตส่าห์ใจชื้น
อ้าว
ลูกพี่โจทย์ไหม ให้พวกหนูลองเป็นลูกมือดูไหม นะ
เอางี้เดี๋ยว พฤษภานี่อยู่ในเจ็ดเทพไหมครับอยู่ยัง
อยู่ครับพี่
อยู่ครับ
อยู่ฮะ
แล้วครับพี่
อยู่ในเจ็ดเทพแล้วเนาะ
หายใจไม่ทั่วท้อง
เรามาเดิมหาอะไรเดิมพันกันดีกว่า
ครับ
พนันเหรอฮะ
ใช่ครับ
อ๋อ ยังไงฮะ
มีอยู่สองตัวเลือก
สองอีกแล้วเหรอ
ตัวเลือกที่ว่ามีอะไรบ้างครับพี่
เอาเป็น หนึ่ง หนึ่งวงล้อ เราวัดดวงกันดีกว่า
เรื่องอะไรฮะ
ว่าจะรอดหรือจะอยู่หนึ่งคน
โอ้อันสุดท้ายมันก็มีโจทย์เรื่องคนตายอยู่ดีไม่ใช่เหรอคะคุณลุง
ไม่มีครับ ก็ถ้าเอาอันเนี้ย ก็จะตัดสินเลยว่าจะรอด หรือจะตาย
แล้วสองอะคะ
ถ้าตัวเลือกที่สอง เดี๋ยวบอก หลังจากตัวเลือกที่หนึ่งเลือกเสร็จแล้วว่าจะตายหรือจะรอดตัวเลือกที่สองจะทำงานอัตโนมัติ
อ๋อ เอา เอา วันนี้น้องเพนดูดวงมาเขาบอกว่าดวงหนูไม่ค่อยดีอ่ะ
งั้นเราไปทีซีกันดีกว่าครับไป
อะ
เฮ้ยเรากูอยู่ข้างในนี่หว่า
เสื้อมงคล
ไปทีซีน้อง เฮียจุกอะ
นี่
เดี๋ยวไทยมา
ไอ้เหี้ยไทยมันเหม่อ
เสื้อมงคลสีอะไรครับวันนี้
มึงปล่อยไปทีเนี่ยมันกลับมามันน่าจะเหวอ
มันเหม่อ
<laughs> กูว่ามันกลับ
เออมันมีรถอยู่มีรถอยู่มีรถอยู่
โอเค
มันไปทำเหี้ยแม่งไม่รู้มันบอกไปขี้ไอ้สัตว์